โรงเรียนพุทธเมตตาวิทยา โรงเรียนชุมชนและครอบครัวมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด หากสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่พร้อม ไม่เอื้อต่อการพัฒนาเรียนรู้ ย่อมส่งผลต่อการเรียนรู้ของเด็กนักเรียน โรงเรียนมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุน ครอบครัวและชุมชน ให้เกิดความผูกพัน รักใคร่ สามัคคี ซึ่งนำมาสู่ความเจริญงอกงามในสังคมต่อไป โรงเรียนพุทธเมตตาวิทยา โรงเรียนแห่งโอกาส โรงเรียนพุทธเมตตาวิทยา ตั้งอยู่ภายในวัดไชยมงคล ถนนสุรศักดิ์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี จัดตั้งและดูแลโดย พระครูจิตวิสุทธิญาณคุณ เจ้าอาวาสวัดไชยมงคล เป็นโรงเรียนการกุศล เพื่อสร้างโอกาสสนับสนุนการศึกษาของคนในชุมชน ตลอดจนเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาส ขาดแคลนทุนทรัพย์ เด็กและเยาวชนที่เคยผ่านระบบยุติธรรมมาแล้ว ให้มีความรู้คู่คุณธรรม โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ซึ่งปัจจุบันเด็กนักเรียนในโรงเรียนพุทธเมตตาวิทยาเกือบทั้งหมด เป็นผู้ด้อยโอกาสในสังคม และฐานะทางบ้านยากจน
แรกเริ่มเดิมทีนั้นอาตมาภาพได้จัดการศึกษาเพื่อ พระภิกษุสามเณรโดยจัดตั้งเป็นโรงเรียน พระปริยัติธรรมวัดไชยมงคลขึ้นมาในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ก็เกิดวิกฤตทางด้าน การบวชเรียนของพระภิกษุสงฆ์สามเณรอาตมากับคณะที่อาตมา เรียกกลุ่มคณะนี้ว่าเครือข่ายชาวอุบลตุ้มลูกตุ้มหลานฮักบ้านแปลงเมือง ได้มานั่งวิเคราะห์ถึงเรื่องต่างๆจนในที่สุดเราก็มาตกผลึกว่าเราน่าจะมาปรับเปลี่ยนโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดไชยมงคลเนี่ย ให้มาเป็นโรงเรียนการกุศลภายในวัด เพื่อรองรับนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นกลุ่มที่ ไม่ค่อยได้รับการดูแลจากทางภาครัฐหรือกระบวนการจัดการศึกษาซึ่งเราอาจจะ ให้คำจำกัดความหรือเรียก นักเรียนนักศึกษาหรือกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้ว่าเด็กนักเรียนนักศึกษาผู้ด้อยโอกาส ทางด้านการศึกษา
โรงเรียนพุทธเมตตาวิทยา มีการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับสังคม วัฒนธรรมท้องถิ่น และความเป็นสากล ภายใต้สังกัด สำนักงานบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ จัดการเรียนการสอนจากระดับอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโดยแบ่งเป็นสองหลักสูตร ได้แก่ หนึ่ง หลักสูตร ไอ อี พี หลักสูตรปกติ มุ่งเน้นทักษะด้านภาษาอังกฤษและภาษาจีน สอง หลักสูตรฝึกฝนด้านวิชาชีพ มุ่งเน้นการเรียนโดยต้องการให้รู้จริง จากการฝึกปฏิบัติจริง เมื่อเรียนจบแล้วต้องสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ และที่สำคัญเด็กนักเรียนเหล่านั้นยังจะได้รับการอบรมด้านคุณธรรม จริยธรรม ตลอดจนเน้นเรื่องการศึกษาและเรียนรู้ โดยนักเรียนทุกคนในหนึ่งสัปดาห์จะได้เรียนภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษา สัปดาห์ละสามคาบ เรียนภาษาจีนกับเจ้าของภาษา สัปดาห์ละสามคาบ
โรงเรียนนี้จะให้เจ้าของภาษาสอนภาษากับพวกเราโดยตรง เพราะว่าพวกเราจะได้สามารถฝึกฝนและพัฒนาตัวเองได้ พวกเราจึงสามารถสนทนาภาษาต่างประเทศกับชาวต่างชาติได้ พวกเรามีความภาคภูมิใจที่พวกเราได้สามารถฝึกฝนและพัฒนาตัวเอง จนสามารถสนทนากับชาวต่างชาติได้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่ออนาคตข้างหน้าของพวกเรา พวกเราจึงอยากจะบอกความในใจว่า 我爱学习 and we love my school พวกเรารักโรงเรียนนี้มากครับ
เรามีความมุ่งหวังและก็ตั้งใจอย่างยิ่งว่า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย เด็กนักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เด็กนักเรียนที่จบในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ทุกคน หนึ่ง จะต้องมีอาชีพเป็นหลักแหล่ง เราจะต้องหาอาชีพให้สำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถที่จะเรียนต่อได้หรือไม่มีทุนทรัพย์ในการที่จะเรียนต่อ สอง นักเรียนจะต้องมีที่เรียนต่อกันทุกคน ตามสาขาวิชาที่นักเรียนต้องการและก็มีความถนัด นี่เป็นสองเรื่องที่เราเน้นกันในปัจจุบันนี้ และอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นก็คือเด็กที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและมัธยมศึกษาปีที่หกนั้น จะต้องเป็นเด็กที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรแกรมสายภาษาซึ่งเรา เราเปิดเป็นกรณีพิเศษว่านักเรียนที่จบมัธยมศึกษาปีที่หกเนี่ย จะต้องสามารถพูดคุยสนทนาในเรื่องของภาษาอังกฤษในเรื่องของภาษาจีนได้อย่างชัดเจนและก็ เหมือนกับเจ้าของภาษาเลยทีเดียว
โรงเรียนแห่งความรัก Love of School โรงเรียนพุทธเมตตาวิทยา พร้อมขับเคลื่อนบุตรหลานของเราก้าวเดินสู่ความก้าวหน้า มุ่งเน้นการพัฒนาด้วยความรักความอบอุ่น ทั้งความรักจากครู จากผู้ปกครอง จากชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข เป็นคนดีและคนเก่ง สอดคล้องกับวิถีชีวิต และกลมกลืนกับวิทยาการสมัยใหม่ สู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ พร้อมด้วยคุณธรรม ภูมิปัญญา และสำนึกในความเป็นพลเมืองดี สามารถประกอบสัมมาอาชีพ ยืนหยัดอยู่ในสังคมได้อย่างมั่นคง มีวิสัยทัศน์เพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิชาชีพ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี บนพื้นฐานของความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนของเราสร้างขึ้นมาด้วยความรักของบุคคลหลายๆ กลุ่ม ที่อยากเห็นการศึกษาของเด็กผู้ด้อยโอกาสทางด้านการศึกษา โดยได้รับบริจาคจากบุคคลที่ศรัทธาในเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นของหลวงพ่อ โรงเรียนนี้แตกต่างจากโรงเรียนอื่นเป็นอย่างมาก เพราะหลวงพ่อจะเน้นเรื่องระเบียบวินัย ตลอดจนกิริยามารยาทในสังคมที่ดี สอนให้รู้จักการประหยัด การแบ่งปัน การเสียสละ และการให้กับบุคคลอื่น หนูภูมิใจในสิ่งที่โรงเรียนพุทธเมตตาวิทยาให้กับหนูค่ะ
แม่ก็มีลูกเรียนอยู่โรงเรียนพุทธเมตตาเนี่ยสามคนนะคะ อยู่ม สี่ หนึ่งคนม หนึ่ง หนึ่งคน แล้วก็ป สอง หนึ่งคนนะคะ ดีใจค่ะที่ได้เอาลูกไปฝากฝากไว้กับท่านให้ท่านทั้งคุณครูและหลวงพ่อได้ดูแลให้ เพราะว่าอยู่ที่บ้าน นักเรียนก็จะเชื่อฟังพ่อแม่มั่งไม่เชื่อมั่ง แต่ถ้าไปโรงเรียนเขาก็มีความกระตือรือร้น เชื่อฟังครูบาอาจารย์ นักเรียนก็รู้จักประหยัด เพื่อเหลือตัวเองได้นะคะ เขาก็มีความสุขนะคะ ตั้งแต่เขามาเรียนโรงเรียนนี้เขาก็มีความสุขดีนะ ตื่นเช้ามาเขาก็ตื่นเป็นขั้นตอนของเขาพี่คนโตก็จะตื่นตีห้า รองลงมาก็น้องคนรองแล้วก็คนเล็ก เสร็จพร้อมกันเจ็ดโมงทุกวันนะคะ รถมาเขาก็ไปวิ่งขึ้นรถเลย ก็ดีค่ะ ลูกเรามาอยู่โรงเรียนนี้มีกฎระเบียบมากค่ะ
โครงการช่วยเหลือความเดือดร้อนสภาพทางด้านเศรษฐกิจสำหรับผู้ปกครองนักเรียน นักเรียนที่มีความขาดแคลนด้านทุนทรัพย์ และมีความเดือดร้อนอื่นๆ ทางโรงเรียนได้จัดทำโครงการช่วยเหลือดังนี้ หนึ่ง กระบวนการศึกษาฟรีตลอดหลักสูตร ไม่เก็บค่าธรรมเนียม สอง หนังสือเรียนฟรี สาม เครื่องแบบนักเรียนฟรี ปีละหนึ่งชุด สี่ อาหารกลางวันฟรี ห้า บริการรถรับส่งฟรี หก มีโครงการหยาดพิรุณอุ่นเกล้า เพื่อเด็กผู้ด้อยโอกาส สนับสนุนการศึกษาจนจบชั้นสูงสุดที่ต้องการเรียน โดยพักที่วัดไชยมงคล เจ็ด มีระบบหอพักชายหญิงให้นักเรียนประจำ นอกจากนั้นแล้วทางโรงเรียนยังเล็งเห็นความสำคัญของครอบครัว ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการศึกษามีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อสอบถามพูดคุย ตลอดจนให้การช่วยเหลือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอีกด้วย
อย่างไรก็ตามอยากจะเรียนว่า วิธีการดำเนินงานของโรงเรียนนั้นเราทำได้มาตรฐานมีการตรวจสอบจากกระทรวงศึกษาธิการและเข้ามีส่วนร่วมนะครับใน ในเรื่องต่างๆของเอกชน โครงการที่จะทำต่อไปก็คือโครงการที่เกี่ยวกับการ สร้างที่พักให้กับนักเรียน หรือเป็นหอพักให้กับนักเรียนผู้ยากไร้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือบางทีมีเด็กบางบางคนเนี่ย ทะเลาะกับพ่อแม่นะครับแล้วหนีออกจากบ้าน ทางโรงเรียนเราก็ สามารถรับเข้ามาแล้วก็มาดูแลอยู่ในหอพักดังกล่าวแล้วก็ช่วยอบรมบ่มนิสัยสร้างให้เขาเป็นคนดีขึ้นมาได้สามารถที่จะปรับความเข้าใจกับ อุปการีของเขาพ่อแม่เขาได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทางด้านสังคมนั้นยังไม่มีใครคิดว่าจะแก้ไขอย่างไรแต่ทางโรงเรียนพุทธเมตตานั้นได้มีแผนงานและก็โครงการที่เตรียมงานในการที่จะช่วยเหลือสังคมในเรื่องนี้ด้วยครับเพราะฉะนั้นโครงการ หอพักของเด็กนั้นมีความสำคัญยิ่งนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ทาง โรงเรียนจะดำเนินการต่อไป
และอีกสิ่งหนึ่งที่โรงเรียนของเราได้รับความเมตตาจากท่านผู้ใหญ่ใจดีคือคุณแม่สุนีตริยางกูลศรี ซึ่งชาวโรงเรียนพุทธเมตตาวิทยาถือว่าท่านเป็นแม่พระผู้อารีได้นำเอาสิ่งที่มีคุณค่ามาให้กับเด็กนักเรียนร่วมๆ แปดร้อย เก้าร้อย กว่าชีวิตได้มีความชื่นชมนั่นก็คือท่านได้สร้างอาคารเรียน ทั้งหมด ให้กับโรงเรียนพุทธเมตตาวิทยาจำนวน สิบสอง ห้องเรียน แล้วท่านยังได้สร้างอาคารหอประชุมที่สามารถจุคนได้ประมาณ สองถึงสามร้อย คนให้กับโรงเรียนได้ใช้และนอกจากนั้นท่านก็ยังเป็น ผู้ที่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูโรงเรียนพุทธเมตตาวิทยา นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้ใหญ่ใจดีที่ ได้ ได้ลงมาช่วยเหลือเด็กนักเรียนของเรา แล้วก็ยังมีคุณแม่สุรัตนาแซ่ตั้งซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรมโตเกียวนี่ก็ได้บริจาคเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทในเบื้องต้นตั้งแต่โรงเรียนเราไม่มีอะไร ได้มาช่วยสร้างอาคารเรียนชั่วคราวให้กับนักเรียนของเรา นอกจาก นี้ก็ยังมีท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกหลายๆท่าน ที่ได้มาร่วมในการให้ทุนการศึกษา ผ่านโครงการหยาดพิรุณอุ่นเกล้าเพื่อเด็กผู้ด้อยโอกาส เพราะฉะนั้นอาตมาอยากจะขอเรียนเชิญ ท่านผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านที่ เพิ่งจะทราบข่าวรู้ข่าวว่าจังหวัดอุบลราชธานีของเรามีโรงเรียนที่ ให้กับให้คุณค่าให้กับเด็กนักเรียนของเราได้ อย่างนี้ได้มาลงมาช่วยเหลือดูแลทางด้านการศึกษาให้กับลูกหลานของเราเพื่อเป็นการอบรมบ่มเพาะลูกหลานของเราอีกส่วนหนึ่งที่ไม่มีโอกาสหรือไม่มีความทัดเทียมกันทางด้านการศึกษาเหมือนกับเด็กอื่นๆในสังคมเราเพื่อพัฒนาลูกหลานชาวจังหวัดอุบลราชธานีให้มีความเจริญก้าวหน้ามีการประกอบอาชีพที่สมบูรณ์แบบมีแนวความคิดมีคุณธรรมจริยธรรมสืบต่อไปอันนี้อาตมาก็ขออยากจะขอ เชิญชวนทุกท่าน
ปัจจุบันมีหน่วยงานต่างๆที่เล็งเห็นถึงความสำคัญได้เข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนทางการศึกษาแต่ถึงอย่างไรก็ตามยังมีเด็กด้อยโอกาสอีกเป็นจำนวนมากในสังคมโรงเรียนพุทธเมตตาวิทยาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เรียนทุกคนจะได้รับการส่งเสริมเต็มตามศักยภาพมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์และมีคุณภาพชีวิตที่ดีบนพื้นฐานของความเป็นไทยซึ่งสิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากขาดความร่วมแรงร่วมใจและความตระหนักถึงของคนในสังคม